ไอ้ต้นมะขามต้นนี้เนี่ยปลูกมาหลายปี ปลูกมา สามสี่ ปีแล้วนะ น่าจะประมาณ สามสี่ ปีแล้ว ไม่โตสักทีเนี่ย แปลกมากเลย ตอนมายังไง ปลูกไปแล้วผ่านมา สาม ปีก็โตเท่าเดิม ต้นเท่าเดิมเลย ก็อดคิดไม่ได้นะว่ามันจะรอดไหมเนี่ย มันจะตายหรือเปล่า หรือว่ามันแกนไปแล้วเนี่ย จะย้ายต้นดีไหม หรือว่าจะเอาต้นอื่นมาปลูกแทน ก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่ก็ ก็ปล่อยๆไปก่อน เพราะว่าต้นไม้ที่ศูนย์มีเยอะ ก็อยู่ๆจนกระทั่งปีนี้แหละ มาดูอีกทีนะ มัน มันพรวดสูงขึ้นไปเลยนะ จนกระทั่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ พอมันสูงอย่างนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า อ๋อ มันอาจจะต้องใช้เวลาได้ดูแลนะ หรือว่าเวลาในการที่จะเติบโต ก็เลยเป็นเหตุให้ช่วงแรกๆจะช้านิดนึง แต่พอมันอยู่ที่อยู่ตัวก็ไปได้ไว นั่นก็คือเรื่องของต้นมะขามนะ แต่มันก็ทำให้ได้ข้อคิดนะว่าการทำความดีของเราก็เหมือนกันนะ บางทีเราทำความดีไปเยอะแยะมากมายเลย ทำเรื่อยนะ แต่ไม่เห็นผลสักทีนะ เอ๊ะ ทำดีมาแล้วเนี่ยตั้งสามปีแล้วยังไม่เห็นผลเลย จริงๆบางทีมันรออยู่นะ มันรอผลอยู่ เหมือนต้นมะขามอ่ะ พอถึงเวลาที่ผลมา ถึงเวลาจังหวะเหมาะต้นก็โตเอาพรวดพรวดพรวดเลย บุญกุศลเหมือนกันนะ ถึงเวลาที่บุญส่งผลเนี่ย ก็จะส่งผลกันต่อเนื่องเลยทีเดียว แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งท้อไปก่อน อย่าเพิ่งหมดใจไปก่อนนะ ในการทำความดี เราอาจจะยังไม่เห็นผลอะไร แต่ก็ทำต่อไปเถอะ เมื่อเวลาบุญส่งผลแล้วเนี่ย เมื่อนั้นเราก็จะปลื้มใจ อย่าท้อถอยในการสั่งสมความดีในการทำความดีไปซะก่อน นะ ก็ถ้าใครเกิดความท้อก็ให้นึกถึงต้นมะขามที่เล่าให้ฟังนี้ก็ได้นะ จะได้มีกำลังใจ